ฮัลโหล กลับมาอยู่กับ KKILLERZK อีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Nugget จะเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่า โอ้โหยเอ้ย มัน มัน jump scare เวลาเรากด แต่เห็นปะมันมันจะ jump โอ้โหย แป๊บนึงปิดเสียงก่อน เล่นไม่ได้จริงๆ อ้าวตกเลย คืออะไรวะเขาเรียกว่าเพจก็ อันนี้ก็เออ แล้วเสียงเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์วะ โอ้ย อะไรตกใจหมดเลย โอ้ย เราจะไปทางนี้หรือว่าทางโน้นดี ทางนี้ดีกว่า ไม่ค่อยปลอดภัย เอาตกเลย โอ้ อะไรเนี่ย ทางนั้น เหมือนจะไม่มีอะไร เราต้องไปทางนี้ เอ้ย สะดุ้งแม่ง jump scare หนักกว่าเกมผีอีก โหดี nugget to chest แล้วอันนี้อะไรเนี่ยใน inventory แล้วเนี่ย คืออะไร Money maker เก้าพัน วัดเก็บหินเก็บหินมาขาย ten piece deal ห้า Robux อ้าวอ้าว แล้วกูได้ไหมอ่ะ chicken เอาได้ด้วยอะไรวะ วูดวิน ว่ามันกวนตีนแน่เลยวะเออ นั่นไง เออ โอเคถูก ไปกันดีกว่า Oh my god What the f is that โอ้ย เอาโอ้ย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 อัพเปิดเต็มหน้าเลยโว้ย ทำไมมันเกมมัน lag จังวะ เออเอา what อ้าวแล้วเอาแล้วเรามาด่านนี้เฉยเลยแล้วเมื่อกี้ อันนี้คืออะไร อืม รู้นะ ไอสัตว์โดนหลอกโอ้ ไป เอ้ยหวย โอ้โห โอ้ไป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 รีบไปรีบไป มากันเต็มเลย ชูบโอ้ my god เสียงแบบสะเทือนใจจริง What the fuck โอ้ยอะไร ตกใจหมดเลย โอ้โห เอาเอาเอาเผลอไปกด join member เอาอะไร ไอห่าจะมาระเบิดตูดกูอีก ถ้าเดิน Mother fuck ถ้าเกิดเสียง อะไรวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย วันพากูมาที่ไหน ถึงเส้นชัยแล้วโว้ย โอ้ย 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 มันลื่น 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 ใช้ shift lock เลยฮู้ฮู้โอ้ยมันมีไอ้นี่ด้วย โอ้โห ชิบหายละเอารีบไปอ้าว Squid Game อีกหนึ่งล้านด่านกว่าจะจบ อะไรเนี่ย What ตัวนี้มีประตูไหนลองเข้าดิ อ้าวมาโผล่นรกเฉยเลย เจอนรก ไปเลยกลับนรกไวๆเลย เอ้า กูโดนตอนไหน กูยังไม่เห็นกูโดนเลย คือด่านเนี่ยเราจริงๆเราลัดไปเลยก็ได้นะ แบบไม่ต้องเข้าประตูอ่ะ มันก็สามารถผ่านได้ แถมง่ายกว่าด้วย <laughs> เราไม่ต้องเข้าประตูเว้ย เย้ ผ่านแล้ว โอ้ ผ่านแล้ว มีเชลโอ้ Slender Man เต็มเลย ขอไม่คุยแล้วกัน เฮ้ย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 โว้ยโว้ยโว้ยมันเปลี่ยนหน้าจอกูเป็นสีดำไปหมดละ กูเริ่มไม่ไหวละวิจะผ่านแล้ว ผ่านแล้ว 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 Offer Shine of Chance มันจะมีโอกาสเปิดประตู ตอนนี้เราก็มีเงินสองพันแล้ว ได้แล้ว ไป ว้าวมันเปลี่ยนทิศทาง ว้าฮ่านั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง เออ เออมาดิ มันเปลี่ยนแน่นั่นไงกูว่าแล้ว อี อู้ เกือบเกือบ หลอกกูไม่ได้หรอก Don't let the balloon escape มัน escape ไปหมดแล้วอะ อีตกใจนึกว่ามันจะฆ่าเรา อะไร อะไรคืออะไร คืออะไร อ๋อ มันจะขึ้นมาตรงหน้า อ๋อ มันจะขึ้นมาตรงหน้าจอเรา เทนนิสดิวพ่อมึงโอ้ยกูตายเลย ว่ามันขึ้นมาเต็มหน้าแน่เลยว่ะ โอ้ my god <laughs> นั่นไงว่าละ อะไรเนี่ย Member only แล้วคือถ้ากูไม่ใช่ member กูต้องไปทางนี้จริงดิ ไปก็ได้ ไม่ไม่ไปแล้วก็ได้ ถ้าเรากดเข้า member อะ แต่มันก็จะดึงเราไปอีกเกมหนึ่ง อ๋อนี่ไง ใช่ไหม Welcome to member เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ มีเวลาด้วย โอ้ my god ไม่ไกลมาก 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 อยู่ตรงนี้ อยู่อยู่แค่เอื้อมมือ เรา ให้มันมาแล้ว ทีนี้ เราก็สามารถไปได้แล้ว ว้าว มันมีสปอนบ๊อบอยู่ด้านบนอะ โอ้ my god พากูมาไหนเนี่ย What the fuck คืออ่าเราเล่นมาหลายรอบมาก ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร คือล่าสุดที่เราเล่นถึงก็คือตรงสะพานตรงนั้น ก็คือเราก็ไม่เข้าใจ ก็นึกว่าไอ้จุดสีสีเขียวจะสามารถทำให้เรารอดได้ แต่จริงๆไม่เลย มันคือยังไงก็ของมันก็ไม่รู้ โอโอ เสียงอย่างนี้ โอ้โหสะดุ้งหมด โอเคผ่านแล้ว เออผ่านแล้ว สัก เอา ไอ้เคอร์บี้ดิ แต่ว่ามันต้องเราต้องจู้กับมันเว้ยเราต้องจู้กับมัน เราต้องเล่นจู้กับมัน เฮ้ย มันเป็นสีแดงแล้ววะ อย่า อย่าทำกู อย่าทำกู กูอุตส่าห์รอดออกมาได้แล้ว พี่ชื่อดูด สแลปดอฟิ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ใครก็ได้ช่วยด้วย ว้า โดนบรรพบุรุษ อ้าว ฮะ เอาหัวร่วงเลย ผมร่วงดิ หัวร่วงอะไรวะ วู้ โอ้ โอ้ยตัวใหญ่ๆเลย ชุดกลับมาแล้ว I am back อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ย เกือบ ไป จบด่านนี้สักที เราต้องปีโอ้ my god Spencer เอาไปได้ดิ โดนล็อก โอ้ my god กล้วยแดง เฮ้ Are you evil? ไม่ แค่นี้ หรือว่าเราต้องไปเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่วะ เพราะว่าแอนิเมชันนี้มันมันทางขาทางแข้งกันไปอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนดูเผื่อว่าจะดีขึ้น <laughs> แอนิเมชันนี้มันโคตรโอ้โคตรทุเรศอ่ะ แต่ไม่เป็นไร <laughs> แต่เดี๋ยวแล้วเราก็ต้องเดินแบบนี้ทั้งเกมมาดิ <laughs> โคตรโคตรทุเรศอ่ะ เดี๋ยวไม่บอกว่าอะไรทอดอยู่ยังวัน นายอายุห้าขวบไม่ใช่เหรอวะ baby baby ช่างแม่ง พ่อมึงตาย ไม่น่ามาด่าพ่อมาเลย แค่นี้แค่ เออได้ละ ไป อย่าบอกนะว่า มันไม่มี checkpoint อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปเล่นตรงไหนเนี่ย โอ้โห แล้ว แล้วดูมันทำพื้น ทำไมต้องทรมานกูอย่างนี้เนี่ย เป็น obby ที่ อ่า ยากกว่า Tower of Hell หรือเปล่า ก็ไม่น่านะ ไป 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 อย่ามาบังปุ่มกระโดดกูก็พอ อย่ามาบัง โอ้โหมากันเต็มเลย อือหือ มีปลาอยู่บนหน้าจออีก มันยำรวมมิตรทุกอันเลยวะเนี่ย ลุย เสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่จบ map เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป What for falling นะ Oh my god มันไม่มีต่อแล้วอ่ะ จบไหม จบเถอะ please จบ map แล้ว Oh my god เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ เพราะว่าเราเล่นจบแบบแล้ว ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กด subscribe ให้ได้ ก็ยิ่งดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เย้ฮู้